สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาผ่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับหรือผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นี่นะครับคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ ซึ่ง ในเดือนที่ผ่านมานี่นะครับในเดือนกันยานะครับสิบ กันยายนหลัง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ดาวราหูย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภเพราะนั้นจะส่งผลให้ แต่ละดวงชะตาแต่ละราศีเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับและในเดือนตุลาคม มันก็มีดาวที่โคจรเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะครับเช่นดาวอังคารปกติก็อยู่ในราศีเมษนะครับก็ย้าย โคจร เดินถอยหลังเข้าสู่ราศีมีน แต่ได้ตำแหน่งที่เป็นจุลจักร นะครับวันที่สิบดาวพุธนะครับ ย้ายเข้าราศีกันได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุด วันที่สิบเจ็ดตุลาดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะครับ ได้ตำแหน่งที่เป็นนิจ วันที่ยี่สิบสี่ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกันก็ได้ตำแหน่งที่เป็นนิจเช่นกัน และในเดือนตุลาคมนะครับหรือช่วงปลายเดือนกันยานะครับถึง ช่วงเดือนตุลาคมนี่นะครับดาวพฤหัสดาวเสาร์ในราศีธนูโคจรเดินหน้าปกติ นะโคจรเดินหน้าเป็นปกติเพราะนั้นจะทำให้ดาวพฤหัสบดีนี่นะครับ ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวเสาร์ก็จะให้โทษเป็นปกตินี่นะครับซึ่งจะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ยังไงงั้น เรามาดู ดวงนะครับ ลักษณะโดยทั่วไปด้านแรกนะลักษณะนิสัยตัวตนโดยทั่วไปตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงซึ่ง นะครับดาวเจ้าเรือน คือในภพตนุนี่นะครับคือดาวอาทิตย์ไปสถิตในภพสัจชะในราศีตุลซึ่ง ราศีสิงห์นี่นะครับเป็นดาวธาตุไฟนะเป็นดาวธาตุไฟมาอยู่ในราศีตุลซึ่งเป็นธาตุลมซึ่งไฟกับลมก็ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นี่นะครับ ซึ่งดาวอาทิตย์อยู่ในภพสัจชะในราศีตุลในตำแหน่งที่เป็นนิจด้วยเพราะนั้น ผมก็เลยทำนายออกมาว่าบุคคลนะครับชาวราศีสิงห์นี่นะครับในช่วงนี้ซึ่ง ปกติแล้วชาวราศีสิงห์นี่จะเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะตนเองมาก ยอมทำทุกอย่างเลยถึงแม้มันจะไม่ถูกต้องนะตามทำนองคองธรรมก็ตามหรือไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายก็ตาม เพื่อจะรักษานะชื่อเสียงเกียรติยศของตัวเองศักดิ์ศรีของตัวเองนี่นะครับคุณจะไม่คำนึงถึงสิ่งใดเลยนะในเดือนตุลาคมนี้นะขอให้ได้มานะครับซึ่งเกียรติยศศักดิ์ศรีชื่อเสียงของตัวเองก็พอ นะครับ คือแต่ในช่วงนี้นะชาวราศีสิงห์เนี่ยคนที่เป็นนักปกครองเป็นหัวหน้างานนะครับเป็นผู้จัดการเป็นนักบริหารนี่ ถือว่าคุณมีน้ำใจนะมีความเมตตานะต่อลูกน้องเนี่ย คุณ ใช้ความเมตตาใช้น้ำใจมากกว่าที่จะใช้เหตุผลนะครับซึ่ง ดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งในภพสัจชะในตำแหน่งที่เสื่อม เพราะฉะนั้นท่าน จะต้องระวังนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยให้ระวังนิดนึงเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดโรคหัวใจหรือเกี่ยวข้องกับสายตานะครับอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ให้ระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นออกกำลังกายทานอาหารที่ เสริมสร้างนะครับสายตาให้ดีขึ้นนี่นะครับและ นะครับ ดาวพฤหัส คือชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับได้ตำแหน่งที่เป็นองค์เกณฑ์ของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรทรงกระแสสัมพันธ์ ดาวพฤหัสบดีก็เขาเรียกว่าปัญญาของโลกนี้นะครับจะส่งผลให้เจ้าชะตานะครับเป็นคนที่ชอบศึกษาเล่าเรียนใฝ่หาความรู้อยู่เสมอและเป็นคนที่ชอบไปพบปะนะครับพบปะผู้คนนะเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงมิตรสหายนี่นะครับถือว่า ชาวราศีสิงห์นี่นะครับท่านมีความผูกพันกับมิตรสหายกับเพื่อนฝูงเป็นอย่างมาก และมีเพื่อนฝูงมากมายนะครับใน แวดวงต่างๆนี่นะครับในตาม connection ต่างๆแวดวงต่างๆเกือบทุกแวดวงเลยก็ว่าว่าได้นะครับชาวราศีสิงห์นี้นะ และ นะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถือว่าท่านนะครับมีวาทศิลป์นะในการสื่อสารพูดคุยไปพูดอะไรกับใครไปนั่งสนทนาคุยกับใครนี่นะครับเขาก็อยากคุยกับท่านอยู่นานๆเนี่ยนะครับอยากนั่งด้วยอยากอยู่ด้วยนานๆนะครับ และ คนราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ คือว่าได้ดาวพฤหัสบดีนะครับองค์เกณฑ์ของดาวพฤหัสบดีก็ทำให้เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับมีปัญญาไหวพริบปฏิภาณที่เรียนอะไรทำอะไรก็เข้าใจได้อย่างรวดเร็วนะครับ รู้ว่าอันไหนหนักอันไหนเบาควรผ่อนจังหวะนะครับก็จะส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่นี่เขารักท่านเจ้านายก็รักท่านนะเพราะท่านรู้จักว่าจังจังหวะไหนมันหนักจังหวะไหนมันเบาจังหวะไหนควรผ่อนจังหวะไหนควรเร่งนี่นะครับ ท่านเป็นคนที่รู้จังหวะ เพราะนั้นก็จะส่งผลดีกับท่านให้ผู้ใหญ่ให้เจ้านายรักเนี่ยนะครับอันนี้คือลักษณะทั่วไปของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับด้านแรกต่อมาด้านที่สอง นะครับดวงด้านการเงินของชาวราศีสิงห์นี่นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธสถิตในลัคนาราศีกันในภพกระดุมพระนะครับเป็นเกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยเนี่ยนะครับดาวพุธ และก็ในดาวพุธมีดาวศุกร์กุมร่วมด้วยนะครับกุมลัคนาอยู่ในภพกระดุมพระร่วมกับดาวพุธด้วยเพราะนั้นจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับ คือชาวราศีสิงห์ท่านจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเงินนะทำมาหากินประกอบอาชีพก็เจริญรุ่งเรืองมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ ชาวราศีสิงห์นี่นะครับในเดือนตุลาถือว่าท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องนะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยนะครับคือไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง นะครับมันจะฝืดแค่ไหน มันจะไม่ดีแค่ไหนนะครับภาวะเงินการเงินของประเทศจะเป็นยังไงเนี่ยครับชาวราศีสิงห์ก็สามารถที่จะบริหารจัดการสิ่งต่างๆให้สามารถกลายมาเป็นเงินเป็นทองได้ หรือบางท่านที่มีบุญวาสนาสะสมมามากเลยเนี่ยนะครับแล้วก็มาส่งผลในช่วงเดือนตุลาคมนี้พอดีเนี่ยนะครับ คือ ถือว่า ชาวราศีสิงห์ถ้ามีบุญวาสนามาก่อนเนี่ยนะครับสะสมมาแล้วถือว่าช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ เกิดมาพร้อมกับกองเงินกองทองนะครับเกิดมาพร้อมกับกองเงินกองทองเลยก็ว่าได้นะครับในเดือนตุลาคมนี้นะสำหรับดวงด้านการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่า หาเงินเก่งหาเงินคล่องนะครับในช่วงนี้ ส่วน ในด้านที่สองในด้านของการงานดวงการงานนะครับ ดวงการงานของชาวราศีสิงห์ในภพกัมมะนี่นะครับ มีดาวราหูสถิตอยู่ในเรือนการงานซึ่งดาวราหูนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิย้ายมาอยู่ในภพกัมมะตั้งแต่ คือวันที่สิบกันยายนเป็นต้นมาแล้วนะครับจะส่งผลให้การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลง นะครับตั้งแต่เดือนกันยามาแล้วนะครับส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้าม จะนำพาคือหุ้นครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามหรือคนรักของท่านนี่นะครับจะทำให้ท่านได้งาน จะทำให้ท่านเข้าทำงานหรือมีโอกาสได้ทำงานกับคู่ครองคนรักของท่าน ซึ่งดาวราหูอยู่ในเรือนการงานเนี่ยนะครับไปอีกหนึ่งปีครึ่งนะชาวราศีสิงห์นะดาวราหูอยู่ใน เรือนการงานของท่านเนี่ยนะครับไปอีกหนึ่งปีครึ่งเพราะนั้นจะทำให้การงานของท่านนะครับคู่ครองจะทำให้ได้งานเนี่ยนะครับ จะนำพางานมาให้ท่าน เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ที่ ชาวราศีสิงห์นะครับท่านจะได้เริ่ม สิ่งใหม่ๆนะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆนะ หรือเลิกซะในสิ่งที่ ผ่านมาแล้วมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นี่นะครับทำไปแล้วก็ทำให้ชีวิตท่านเนี่ยอยู่เท่าเดิมไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่เลิกซะเปลี่ยนแปลงซะนะครับ ก็มาดำเนินการสิ่งใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโครงการใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆการงานใหม่ๆนี่นะครับ อาชีพใหม่ๆนะครับ มันก็จะส่งผลให้ท่านประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะนะอย่างยิ่งถ้าชาวราศีสิงห์นี่นะครับถ้าท่านประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือธุรกิจสีเทาพวกนี้นะ ก็จะทำให้ อาชีพการงานของท่านเลยนะครับราบรื่น ราบรื่นยังไม่พอนะครับประสบความสำเร็จ นะครับในที่สุด นะครับ อันนี้คือดวงการงานนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นี่นะครับ ถือว่าจะเป็นอย่างนี้ไป นะครับหนึ่งปีครึ่งนะดวงการงานของท่าน ส่วน ด้านสุดท้ายดวงความรักนะครับดวงความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวราหูไปสถิตในราศีพฤษภในภพกรรมะ จะส่งผลให้เจ้าชะตาในเรื่องของความรักนี่นะครับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ เนื่องจากว่าท่านมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นได้ทำงานในหรือประกอบธุรกิจการงานอาชีพ นะครับ ดำเนินงานพวกนี้ของท่านนี่นะครับ คือ อาชีพการงานก็ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ นะครับงานก็เข้ามาเยอะ คนที่มีงานแล้วงานก็เข้ามาเยอะยังไม่ลงตัวอะไรสักเท่าไหร่นี่นะครับ เพราะนั้น ยากนะครับชาวราศีสิงห์นี่นะครับไม่ค่อยมีเวลาหรอกนะ ท่านไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปสานสัมพันธ์กับใครอะไรสักเท่าไหร่หรอก นะครับส่วนใหญ่จะรักงานมากกว่านะครับบางครั้งหรือพูดได้ว่านะครับ แต่งงานกับงานเลยก็ว่าได้นะครับ และมีโอกาสที่ชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงนี้จะได้เจอคนรักเจอเนื้อคู่ เจอจากไหนนะท่านเป็นคนที่บ้างานรักงานในช่วงนี้ก็ เจอในที่ทำงานท่านอะไรนะ มีโอกาสนะคนโสดนะ เจอพบรักในที่ทำงาน นะครับหรือการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับการงานอาชีพของท่านนะ ถือว่าอาจจะทำให้ท่านได้พบความรักได้ ติดต่อสื่อสารได้ปฏิสัมพันธ์พบปะพูดคุยกันหรือสานสัมพันธ์กันไปจนลงเอยได้แต่งงานในที่สุดก็ว่าได้นี่นะครับ และ นะครับ ชาวราศีสิงห์ท่านมีโอกาสนะได้ทำงานทำธุรกิจร่วมกับคู่ครองนะครับได้ทำธุรกิจใหม่ๆนี่นะครับร่วมกัน ซึ่งก็จะส่งผลนะครับคนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักเจอคู่จากการติดต่อสื่อสารในการประสานงาน จากที่ไหนล่ะจากที่ทำงาน จากการทำงาน นะครับคือพูดง่ายๆได้เจอคู่รักเพราะงานนะครับคนโสดนะในเดือน ตุลาคมนี้ชาวราศีสิงห์นี่นะครับได้พบคู่รักเพราะงาน แต่คนโสดนะครับคุณจะ ยุ่งกับงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบ่งเวลานะครับให้ไปสานสัมพันธ์ความรักของคุณให้ มันสามารถที่จะผ่านไปได้นะครับไปอย่างราบรื่นจนลงเอยกันนู่นในที่สุดนั่นแหละนะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวก็มีโอกาสนะครับที่ ได้ทำงานกับคู่ครอง นะครับ คนรัก หลังจากที่ต่างฝ่ายต่างไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนี่นะครับมีโอกาส นะครับได้มาทำงานร่วมกันหรือมาอยู่ใกล้กันมากขึ้นนะครับในเดือนตุลาคมนี้หรือได้ทำธุรกิจร่วมกันนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของความรัก ของชาวลัคนาราศีสิงห์ซึ่ง ที่พูดมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นก็เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็ได้นะครับได้ทั้งหมดนะครับโดยภาพรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะนั้นมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับตามลักษณะของการพยากรณ์การทำนายนะครับตามตำราที่เราว่ากันไป ซึ่ง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับรับชมรับฟังนี่นะครับ ก็ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นะครับในการทำคลิป นะครับครั้งต่อไป ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ ตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจงมีความสุข เฮงเฮงรวยรวยตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณและสวัสดีครับ